สวัสดีค่ะ สินค้าตัวนี้จะเป็น จากแมกเนตนะคะ จะเป็น Beta Glucan จากเห็ดหัวลิงนะคะ หรือเห็ดยามาบูชิตาเกะค่ะ คุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยจะมีทริปโตเฟนสูงเนาะ ทริปโตเฟนนะคะมันเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างไม่ได้นะคะ แต่ว่าร่างกายอ่ะต้องการใช้ ทีนี้เอาไปใช้ทำอะไร ตัวเนี้ยค่ะ พอทานเข้าไปแล้วอ่ะ ร่างกายจะดึงทริปโตเฟนนะคะมาผลิตเป็นเมลาโทนิน เมลาโทนินคือฮอร์โมนค่ะที่ร่างกายใช้ในการนอนหลับ ตัวนี้พอเราทานไปแล้วค่ะมันจะนอนหลับได้สบายแล้วก็หลับลึกขึ้น คนที่มีปัญหาติดยานอนหลับเนาะภูมิตกหรือว่านอนหลับแล้วตื่นกลางดึกบ่อยๆอะค่ะสามารถใช้เป็นตัวช่วยกับ ร่างกายในการบำรุงฟื้นฟูได้นะคะก็จะมีการออกร้านกับสสวนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของทำคลิป marketing นะคะที่ทางสสวค่ะสนับสนุนแล้วก็ให้ทำนะคะแล้วก็จะมี ได้รับการดิวในเรื่องของการส่งไปรษณีย์ในราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยค่ะ ปัจจุบันเนาะทีเนี้ยมันจะไม่ใช่การขายหน้าร้านอย่างเดียว มันก็จะมีในเรื่องของขายออนไลน์ด้วยคลิปที่ทำมาค่ะก็สามารถเอาไปประชาสัมพันธ์ หรือเอาไปลงในช่องทางออนไลน์ของเราอะค่ะได้ด้วยอีกทางหนึ่งด้วยค่ะเป็นการการันตีคุณภาพแล้วก็เป็นการสนับสนุนจากสสวที่ดีเลยค่ะขอเชิญชวนนะคะในผู้ประกอบการที่เป็น SME นะคะทั้งขนาดย่อมขนาดใหญ่ต่างๆนะคะขอเชิญเข้าร่วมโครงการ SME Privilege นะคะก็คือตรงนี้ค่ะสามารถติดต่อเข้ามากับทางสสวได้เลยนะคะ